คนละกระบอกคนละกระบอก
แต่บ่รู้ว่าไผสิถือสีใดเด้อ
อันนี้น่าจะเป็นสีขาว
นี่สีมาหมดวะ
เออ
มีขีดสีขาวกับขาว
วันนี้มี
รวม
กำ
สงคราม
รวมรวมรวม
วันนี้ประกาศสงครามเนี่ยมันนี่แจกคนละกระบอกก็
ขอบคุณนะคะ
เออประกาศสงครามเลย
แจกคนละกระบอกเลย
ประกาศ
อันนี้มันรวมป่ะ
ประกาศสงครามบ่
เดี๋ยวลองดูนะ
ไม่รวมไม่รวมถ้าขีดก็คือนั่นเลย
อันนี้มันขาวหมด
อันนี้บ้างใหญ่
อ๋อบางใหญ่เอา
มีบ้างใหญ่บ้างเล็ก
มันมีบ้างใหญ่บ้างเล็กด้วย
บังใหญ่ มีทอแปดบ่
มาแจกอาวุธแจกอาวุธ
มีบัง มีบังไงมีบังไงบังน้อยว่าซะเลย
อันนี้ไหนไหนดูดูตูดดิดูตูดดิ
เออ
ตูดมีแต้มป่ะ
ส่วนไม่แต้ม ถ้าไม่แต้มเป็นขาว
เออตูด ขาวถ้าแต้มเป็นขาว ถ้าถ้ารวมเป็นสี
ครับผมแต้ม
เออ
นี่
โอ้นี่นี่
โอ้ เลือกอะไรคือเลยเหรอ
อ๋อ
ตันว่าเว้ยคือเรียกเอาคักแท้ว่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่ดัน
แซ่บอยู่ว่ะบ้องบหวานโพดไหม
แซ่บบ่ล่ะ
มา
แซ่บอยู่เขาดี
มาเอาบอกว่าเอาพอจะไปอาบน้ำเลยเนี่ยบ่ได้นะเนี่ย
บอกแดนเซอร์มาเอาน้ำนี่ล่ะ
บอกแดนเซอร์ห้องบอกมาเอาบักกังขาวหลามบุลาบังว่าซั่น
ไปอัด
พอหยุดพอหยุดไปอาบน้ำกลับมาเหมือนเนาะ
ไปอัดคลิปก่อน
แม่นบอกมาเอา
พวกพวกหอบไปหมด
ปืนพวกละกระบอก
เอาผู้ละมัดละมัดว่ะพอหยุดกลับมาแตอาบน้ำหมดเอาคือหมดไว้เถอะเขาเอาไปพูดละมัด
บึ้มมาเดียว
ไม่พอกินกันหรอกคนละมัดอะ
แจ้งทีมงาน
เห็นนางโพสต์อยู่ พี่ขอทีมงานรถตู้สักสามบ้างเด้อค่ะ
ผมได้กี่บ้างล่ะเมื่อกี้เนี่ยเออ
อ่า
ห้าบ้างได้เกินกำไรไปได้ละ
เออโอ้ยคอยกินคนเดียวน่ะแหละสองคนสามคนน่ะแหละไอ้จอยไอ้จอยมันก็พูดอัดคลิปอยู่เหรอจอยก็พูดว่า
กำลังถ่ายคลิปอยู่
จอยก็พูดว่า
หยุดเราก็ได้เธอแล้วตัดต่อเอา
จอยก็พูดว่า
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องพูดเลย
อืม
ขี้เกียจเอามาตัด
ไอ้จอยก็พูดว่าจะอยู่ได้หรือเราไม่เอ่ยชื่อใครนี่
เออมามาลูกพักกันมาเอาบังขาวหลามเร็ว
เอาไหมละเอาบังคาลามไหมลูก
เท่าไหร่ครับแม่
คนละบังเอาคนละบัง
เขาให้เขาแจกเขาแจกลูกเอาเลย
ๆนะ
ลูกขอถ่ายรูปไว้ก่อน
อันนี้เจ้าของข้าวหลามเหรอ
มาเนี่ยตอนนี้กำลังแจกค่ะ
ผมไม่ค้าข้าวหลามเหรอ
น้องสาวน้องสาว
โอ้สุดจะ
น้องจอย น้องจอย น้องของน้องจอย
น้องของไอ้จอยเหรอโอ้ยคืองามเหมือนกันเท
เออ
เ
้เนาะ
ชื่อเดียวกันเลยตั้งหากเลย
ออ อย่ามาทับเจ้าสูเสียวนี่เด้อ
จะเอาโหคนวิเชียรนี่คนวิเชียรนี่จะคนตาหักตาหักตาห
เอั
กกัน้
ยคักนะ
เออ
อันที่แกะจากมัดก็มีนะลูก
อะไรจะคน
ไออดยี่สิบพ่อ
บอกลูกอันที่แกะจากยางก็มีแถวล่างอ่ะ
ยี่สิบคนนับเอายี่สิบบัง บางน้อยบางใหญ่เราจะสินับเอา
อยู่อำเภออะไรไอ้ตำบลอะไรเนี่ย
มันมีบางใหญ่บางน้อยเด้อละ
เท่าไหร่หก
เอาโลด
อำเภอม่วงขามอำเภอวิเชียรบุรี
บางละหก
นับเอา
เออมันคนละบังนี่บังบังใหญ่นี่
คนวิคนวิเชียรมีแต่เป็นคนตาหักตาหักเอ้ยเนาะ
แต่จะวิ่งขายข้าวหลาม
แซ่บ
อยู่
แต่ถ้าขีดแต่มันจะเป็นข้าวกลับ
ไฟแดงสามแยกที่จะเลี้ยวเข้ามานี่นะ
ขีดเขากลับ นี่เขากลับ
คันคันบ่ขีดขาว
บ้านแฟนก็อยู่สีเทพเลย
สองสี่หกครับสองสี่หกแปด
เลย อายี่สิบ
มันมีแปดมีเจ็ดมีหกลูก
สองแล้ว สองแล้วสี่สิบหกแปดสิบเก้า
เอาเอาไปนั่นน่ะไป
ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้ทีมบหลับบนอน
นี่ทีมพลับบนอดไปทีมใส่กำลังเอาไปรถละ
ทีมหลับนอน
ทีมใส่กำลัง
ของพ่อ
เวที
พ่อขายยัง
มาเด้อมาเด้อพอหนีก่อนได้ดิ
มีกันเยอะเปิดประตูแล้วเก็บไว้ข้างบน
อู้จะไปเก็บไว้ทำไม
กรรมการผู้ใดยังไม่ทันได้กินข้าวกินน้ำเด้อมามีขอบปุ่นเด้อมีขอบปุ่นลาบไอ้หำเด้อหรือลาบ
เนี่ยอย่าลืมอันนี้นะคะ
จ้า
เดี๋ยวคุณลูก
พุ่นละอุ้งอิงมาพุ่นละแม่จังสิเอาไปให้นาง
ลาบไอ้หำนะครับกรรมการเด้อกรรมการ
มาเด้อมาเด้อ
สิบบาทเท่านั้นครับผมสิบบาท
ไม่นางเดี๋ยวนางออกไปหน้าเวที
บ่แม่นสิบบาทในฉลากแต่เขาปุ่นนี่ฟรีโอ้ยสับสนไปแล้วบัดนี้
แต่เราขึ้นมิดขนาดไม่พูดได้ป่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งผมว่าน่าจะเสื้อผ้าแล้วนะครับ
ไม่ยังอย่าง เอาอย่างใส่ถุงไว้แต่
แปดแปดแปด
เอาแต่ไปฮัดของ
เก็บไว้ติละเฒ่า
ไปหยุดนั่งขายเก้าหลามแล้วพี่น้อง
เสื้อผ้าขึ้นกัน
แต่ไม่มีใครซื้อเลย
กับผมจำว่าผิดว่าสันกระเป๋าอม
ลูกค้าน้อย ค้าน้อยมาซื้อบังข้าวหลามซอยนะจ้า
พ่อค้าข้าวหลาม
ซื้อบังข้าวหลามซอยนะจ้า
เป็นตาแซ่บบ่พ่อค้าข้าวหลามนี่
ที่อันเศร้าที่ได้มองนี่ไหมเพื่อนบ้านขันขายบังข้าวหลามมันอยู่ทั้งหลังเวทีก็ได้ดอกก็เลยสิถามาพี่ละหลังเวทีพี่ละข้าวหลามจ้าข้าวหลามข้าวหลาม
แดนเซอร์เอิ้นเขาติละเฒ่าก้มเอิ้นเขานั่นแดนเซอร์
มาเอาข้าวหลามนะลูก เด็ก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 มาพ่อจะหนีก่อนได้ดิข้าวหลามข้าวหลาม
ข้าวหลามจ้าข้าวหลามพ่อค้าสิไปอาบน้ำแล้ว
ข้าวหลามนะจ้าข้าวหลามนะจ้าฮะพูดไหนว่าเห็น
มาเอาเออทีมงาน
เปียกเปียกอยู่ทีมงานเลยเปียก นี่ครับ อยู่ทีมงานเลย
บ่หลับบ่นอนติ
LED ครับ เอาอยู่ดีจักบ้างจักคน
คืออยู่หลายแผนกแท้ติ
สิบคนครับ
สิบคน
มันจะหลายตายมันแต่ LED สามแผ่นหนึ่ง
เกาหัวหยอกๆดอก
เอาบอกทีมเกียร์ก่อนมา
ผมนำหาไปเห็นแล้วครับ
บอกเอิญอยุหันเขาประดับอยุหันเมื่อติทีมประดับไหม
เมียนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมาเอา
รถจอด
เอาเอา
นี่มาลูกมาเอานี่ลูกมาคนละบ้าง
อยู่นี่ครับ
ขอบคุณค่ะพ่อแม่สวัสดีค่ะ
จ้า แม่คือไปเห็นลายมือแม่นบ่
มันล่าค่ะแม่
ลาบ่
โอ้ก็มาเดี๋ยวลูกบอกเขามาเอาพอทีนี้แบบน้ำบอกเขามาเอา
บอกเขามาเอาเด้อแดนเซอร์แดนเซอร์
ได้ได้
ยกมัดเลยว่าเราแม่ บ่ลา
เด้อกรรมการกับเขามาพร้อมมาซอยกันหาเบอร์ หาได้ระบบเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งอะ
ซอยซื้อนะจ้าซอยซื้อนะจ้า
พ่อข้าสิไปอาบน้ำ
ข้าสิไปอาบน้ำขายเล่หลัง ขายเล่หลัง
เอาไหมเอาไหม
ขายนะจ้า
ซอยซื้อนี่
ซอยนะจื้อซอยซื้อนะจ้า
โอ้อาจารย์เพิ่นมาจากลพบุรีเพิ่นมาเบิ่งหมอ
มาเด้อมานะพายุเด้อค่ะ
มามาลูกมาพอจะไปอาบน้ำ
ลำน้ำว่าซั่น เพิ่นสิมาเล่นสอยดาวน้ำเพิ่นสิมาเอาที่นี่กลับบ้านเพิ่นว่า
มันเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียดีๆได้บ่เปียกไปสู้ลูกสู้เมียมันกิน
เฮ็ดเวียกมาเมียก็มาหาแนวอยู่แนวกินไปสู้ลูกสู้เมียบ่
เขามีแนวดี เขามีของดีติดตัวของฉันล่ะ เอิ้นใส่ทีมมันงานเขาจักบาทแน่มาเอาบังข้าวหลามนะทีมมันเวทีเขาเอาทีมมันประดับ
นี่เด้ฟุกน้าบังข้าวหลามแม่ลูก
มาเอาบังข้าวหลามมาลูก คนละบังคนละบัง มันจะบ่คู่กัน
ฟุกอยู่กับไผล่ะลูก
อันอยู่อยู่ไหนครับ
อยู่นำกันนั่งอยู่นำกันเอาไป
หรือสิหยิบบ่พุกเอาสันเปลี่ยนเอา
อ๋อ
ให้กัน
ไง
นั่งนั่งอยู่นำพ่อหลอดแม่
ก็ได้ เออพอหลอดเอาไป
มาเปลี่ยนเอาบังไง
เวอร์
แล้วล่ะลูก
แล้วก็นั่งปาย
เอาไปให้ปลายนำก็ได้พอหลอดพอหลอดเอาไปแล้ว
มาลูกมา เอาบังใหญ่หรือบังน้อย
สิบบาทเท่านั้นนะครับสิบบาทเท่านั้น
คนละบังคนละบัง
เอาไปปลายน้ำแน่พ่อใหญ่
ช่วงประจำ
เฮ้ย
นะครับ
เอาไปไอ้ไอ้ฟูกเอาไปไอ้ปลายน้ำ
เอา ไปมันอยู่นี่ว่าเสียมยางมาเอา
หนึ่งสองหกหกนะครับ
บ่
อยู่ศาลา
เครื่อง
เอาไปไอ้ฟูกโลด
เอาเครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นพริกเครื่องปั่นหมู
เอาเอาไปให้มันน้ำสันเอา
เครื่องปั่นของสดนะครับ
มาเอาเด้อลูกหมดแล้วก็แล้วเด้
บอกเอาหมดแล้วก็แล้วนี่นี่
เอาพระอาจารย์
เอาสาธุเอาเว้ยนิมนต์ผมดีสบาย
นั่งนั่ง
ลูกศิษย์
โอ้อยู่นี่แมันวะ
เนี่ย ลูกศิษย์อยู่นี่เนี่ยเป็นโฆษกอยู่สอยดาวเนี่ยมาหาปุ๊ก
สองสอง
พระอาจารย์มาจะโดนเลยเดี๋ยวบัดนี้
นายก เพิ่งมาฮอดเนี่ย
โอ้สาธุ สาธุ น้ำกินอยู่ใส่ละเท่าบัดที่นี่
เพิ่งมาฮอดเล้งรถมาปุ๊บกัดเอาละบ่พลาดแล้วเนี่ยเพราะยศอยู่นี่แน่นอน
กินอยู่ทั้งรถ
เดี๋ยวกันแท้แล้วบัดนี้
พุ่นน่ะสายันนะครับเพลงขายยังมาขายลงไปเสียงก็ได้เห็นบ่ขายเสียงเลี้ยงตัวเพิ่นว่าซั่นอะเดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ให้ห้องย่างแซ่บนะครับเนาะเพิ่นบอกว่าผู้ใดบ่ทันกินข้าวคณะกรรมการอาอยากกินขนมจีนแซ
เสี่ยง
บๆนะครับขอบคุณแซ่บๆนะครับเพิ่นบอกให้จะ
เสียงมาหามาหาปุ๊ก
จักคนจักคน
อันนี้มันก็ไป
จักคน
บ่แม่นเราอาจารย์อาจารย์บอกว่าจริง
แจกบอก
บ่เอาไปให้กลุ่มเธอกลุ่มเจ้านั่นแหมจักคน
หมายเลขหนึ่งปัจจัย
สองคนก็จะเถ่าแล้ว
เออเอาไปโลดสองสองบังเด้
ยูโรไปเรียนเด้อ
ขอประชาสัมพันธ์
ว่าสิลาไปเรียน
เออ
นะครับให้
เสียเสียดายอยู่
ย่านมันบ่คู่กันกันคันคู่กันแล้วจัง
แล้วแต่เราล่ะ
ก็จังมาเอา
เห็นหน้าเห็นตาไปเรียนหนังสือ
เสียงเสียงเพิ่นดีอยู่
บาทนะครับเด้อ
เออเราไปเรียนรู้เบิ่งก่อนเถอะ
เพราะว่าบ่เห็นหน้าหลายมื้อ
ไปยูโรลา
ยูโร ลาไปอาวุธมสามเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้สักก่อนพี่น้อง
ลาไปเรียน บ่แล้วไปเรียนน่ะมันจบเลยอีกสามเดือนเรียนสองเดือนนี่ไม่เรียนเทอมเดียวนี่ไหม
คลิปนี้สบายดีพี่น้อง
มสามน่ะ
แม่นเพราะว่ามันจังสิได้เบิด
มาเด้อมาเด้อทีมงานมาเอาบังข้าวหลามเด้อ
สู่มาคักแล้วบ่นะ